เป็ดอะ
ตัวซื้อมา300
เออ
300ได้ขายให้เพิ่น350 แล้วตัวนี้
เออ ตัวใดครับ300
ตัวเป็ดเถิกตัวพ่อพันธุ์จุ๊บพ่อพันธุ์จุ๊บพวกอย่างพ่อเสริมสวยมันพุ่นน้ำหาอะไรมันตรง
อืม อ๋อ เออ อ้าวแล้วอันจั่งไอ้สี่ตัวอันคือกันนี่มันตัวละจักบาทนี่พ่อ
ตามตาสั่งละโลละ100
สี่ตัว อ๋อโลละ 100
กัน 2 โลกับ200
เออ กาบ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  แม่นั่นมันคือบ่พาลูกย่างมาวะ
โอ้มันหยาดคนนอกแล้วมันก็มัด
ย้านคนติ
ไอ้แบบนี้มันจึงจับได้เนี่ย
เออแม่นอยู่
เอาอะไรเข้าไปคอกก็จับได้อันนี้ตะกี้เว้ยแลนออกทุกทาง
เออ เออ
ขาดมันเฮ็ดกับบักทนสองคน
เออ
ไอ้มัน200สองคน
สังกะสีเอาสังกะสีเก่ามันบ่นี่
เออสองสีก็
อืม
สีมากกว่ามันจะขัน
อืม ทำหมดหลายอยู่บ่ซุมื้อนี้ อืม กาบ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  กาบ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  ไก่บ้านไก่ไข่ ไก่ตี เป็ด รวมมิตร รวมมิตรเลยต้นบักนาวพร้อม ต้นบักพร้าวน้ำหอมพร้อม